ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี เครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อฮิตาชินะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ 24 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คืออาการที่เขาเอามาซ่อมนะครับ มันเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องกดสตาร์ทแล้วก็มันขึ้น error นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะลอง เปิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวก็รอดูอาการมันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็คือมันจะขึ้น มันจะฟ้อง error FL นะครับสำหรับอาการนี้นะครับ ก็คือ มันจะตัดการทำงานของเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โชว์ FL นะครับสำหรับ อาการที่ลูกค้านะครับ เอามาซ่อมนะครับ ก็สำหรับ อาการนี้นะครับ มัน เกิดปัญหา มาจากตัวพัดลมนะครับ ก็คือตัวพัดลมระบายความร้อนของมันนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะมาให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นตัว เก็บบอร์ดของมันนะครับ ตัวนี้นะครับบอร์ดมันจะอยู่ด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะออกมาให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเช็คเบื้องต้นก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีน็อตพวกนี้นะครับ แล้วก็ ขันออกให้หมดนะครับ แล้วก็เปิดฝามันนะครับ นี่นะครับ เราแกะออกมานี่ก็คือด้านในมันนะครับ ตัวที่มันมีปัญหาก็คือ ตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ช็อกเก็ตเราก็จะถอดช็อกเก็ต มันออกมานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ที่มัน มีปัญหานะครับก็คือมันเอาไว้ระบายความร้อนนะครับระบายความร้อนชุดนี้นะครับ เพราะว่าเวลามันทำงานนะครับชุดนี้มันจะเป็นชุด คุมตัวมอเตอร์นะครับตัวมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ของมันนะครับ เวลามันทำงานมันก็จะร้อนนะครับถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่มีพัดลมระบายความร้อนมันก็จะทำให้เสียนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะแกะออกมานะครับแล้วก็ดูเบอร์มันนะครับ นี่นะครับผมก็ได้การแกะออกมาแล้วนะครับก็คือ ตัวนี้เบอร์มันจะเป็น 0601 นะครับ 5SS-12M-BL นะครับ12 โวลต์ DC นะครับ 0.14 แอมป์ ก็เป็นมอเตอร์ DC นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ผม ได้ลองนะครับได้ลองเอา มอเตอร์นะครับ3สายเหมือนกันนะครับ แต่ ตัว มันไม่ได้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้ครับตัวนี้มันก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับผม ได้ทำการเอาลองนะครับเอาลองใส่เข้าไปแล้วก็ลอง test ดูมันทำงานนะครับแต่ว่า ไอตัวนี้มันยังฟ้อง error อยู่นะครับก็คือ มันอาจจะเป็น มันอาจจะเช็ครอบหรือว่าเช็คอะไรของมันอยู่นะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับมันใช้ไม่ได้นะครับสำหรับมอเตอร์ที่มันขายระบายความร้อนทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา30 บาทนะครับคิดว่าจะใส่แล้ว มันจะทำงานได้ปกตินะครับแต่ว่าไม่ได้นะครับมันหมุนนะครับแต่ว่ามันยังฟ้อง error อยู่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับที่ผม สั่งมานะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ สั่งมาจากจีนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์เดียวกัน part เดียวกันเลยนะครับตัวนี้ก็สั่งมาในราคา520 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลอง เอาใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วก็ลอง test ดูนะครับว่า มันจะจบหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้คือตัวใหม่นะครับตัวนี้คือ ตัวเก่าที่มันเสียนะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่มัน ไม่เหมือนกันนะครับก็คือตัวช็อกเก็ตนะครับ นี่นะครับตัวใหม่คือช็อกเก็ตมันจะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ตัวเก่ามันจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็คือเดี๋ยว ผมจะต้องทำการ ถอดมันนะครับ ถอดเอาสายมันออกแล้วก็ เอามาใส่ในช็อกเก็ตอันเก่ามันนะครับ แล้วก็เรียงตามสี ให้มันเหมือนตัวเดิมของมันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะลอง เอาใส่ลอง test ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ใส่ก่อนนะครับ แกะตัวช็อกเก็ตมันออกก่อนนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนซ็อกเก็ตแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้มันถอดเสียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่า ฟันของตัวล็อกมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเลย ตัดแล้วก็ต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาต่อเข้าบอร์ดแล้วก็ลองเปิดเครื่อง test ดูนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะผมก็ได้ต่อเข้าไปกับบอร์ดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลองเปิดให้ดูนะครับ ว่าผ่านหรือเปล่านะครับ รอดูก่อนนะครับ ก็ เช็คผ้าแล้วนะครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นเวลาแล้วนะครับ ก็สรุปว่าผ่านนะครับสำหรับอาการนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ ขึ้นโค้ด FL นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือมันฟ้องว่าพัดลมนะครับที่มันมีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนก็ สามารถ ใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถใช้พัดลมระบายความร้อนที่มัน แบบนี้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือตัวนี้ผมลองแล้วนะครับ ก็คือมันหมุนนะครับ มันทำงานอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังฟ้องนะครับ มันก็ยังฟ้องขึ้น FL อยู่นะครับ สรุปว่าต้อง สั่ง ตัว part อะไรเบอร์ตรงของมันนะครับ มาใส่นะครับ ก็สำหรับอาการนี้นะครับ ก็จบนะครับ ขึ้น FL นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ ๆ นะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ